สบายดีพี่น้องนะครับมื้อนี้ มาให้มาส่วนมาให้มาเบิ่งให้อ้อยนะครับ มาซึบเบิ่งให้อ้อย นะครับ โอ้พอดีฝนตกแหง พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะจนน้ำท่วมอ้อย คันบ่มาเบิ่งก็โอ้สิเสียหายล่ะครับนะ พอดีมาเป็นมาเบิ่งเปงน้ำออกจากไห้อ้อยนะครับ พี่น้องครับเนี่ย พุ่นน่ะอ้อยกำลังสิได้กินปุ๋ยกำลังสิงาม มื้อนี้ฝนบักกะนำมาอย่างจังนะครับมื้อนี้ พี่น้องเบิ่ง มันยังครึ้มมืดมืดเลยนะครับค่าหญ้าก็บ่ทันได้แล้ว ก็เลยมา ซื้อเบิ่งว่ามันเป็นจังไดนะครับ ไปค่าหญ้าข้าวโพดมาก็บ่ทันได้แล้วซ้ำฝนตกก่อน นะครับ ก็เลยมาซื้อเบิ่ง ให้อ้อย ฝนตกบักอย่างแหงนะครับ บ่ลืมหูลืมตาเลยพี่น้องเลย นะครับนี่ อ่าส่วนหนึ่งถ้าฝนตกดีอะไรก็มันกำลังใส่ปุ๋ยก็โอ้เสียดายพี่น้องเลย มันก็ปุ๋ยก็สิสะสิล้างไปหมดแล้วครับบ่ทันได้กินสำนอกอ้อยก็ได้ หลังจากที่ชักล่องมานะครับ แต่เพิ่งเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเพิ่ง ฆ่าหญ้าให้อ้อยไปพี่น้องเบิ่งก็เลยมาซื้อเบิ่งว่ามันหญ้ามันได้ผลบ่ นะครับ อ่าหลังจากที่ พ่นยาฆ่าหญ้าขุมหญ้าคูดล่องเสร็จ นะครับ ก็เลยมายามเบิ่งว่าอ้อยกำลังสิได้กินปุ๋ยเพราะว่าฝนตกดีนะครับ พี่น้อง อยู่ไฮมองนี่นะครับฝนเที่ยวดีขนาดเลยเมื่อนี้ตกจนท่วมเลยเห็นไหม เกือบแผงแอวเลยพี่น้องครับนี่ พุ่นอ่ะ ค่าหญ้าบ่ทันได้แล้วเลยเสร็จนะครับ ก็เลยมาซื้อเบิ่งพุ่นอ่ะแต่ว่าได้ปุ๋ยได้ กินปุ๋ยกินยาไปก็โอ้งามคักพี่น้อยเอ้ย นะครับเป็นตามีแหงใจอยู่ฝนก็ดีคัก นะครับพอแต่ น้อยเดียวก็ ตกมานะครับ มันก็เลย เฮ็ดให้อ้อยพอได้กินปุ๋ยไปก็งามพอสมควรนะครับ หลังจากที่ค่าหญ้าขุมหญ้าก็มาเบิ่งผลงานนะครับ นี่พี่น้อง อันนี้เพิ่งฉีดไปใหม่ๆ นะครับ แต่ว่าถ้าได้ ฝนฟ้ากันจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ยถ้าตกมาดีก็ อ่าพืชผลทางการเกษตรก็งามเนี่ยแต่ว่าราคาบ่ฮู้สิเป็นจังได นะครับ ค่อยว่ากันน้ำห้วย ห้วยน้อยลากสาขานะครับน้ำกำลังมาเลยนะครับ ก็เลยมา ซื้อเบิ่งนะครับโอ้ย ฝนตกแห้งไล่พี่น้องสองมือสามมือตกแค่หนึ่งเว้งมือเว้นมือตก โอ้โอเคอยู่พี่น้องเลย หลังจากที่ปลูกใหม่ๆอันนี้ปลูกปลูกใหม่ปลูกเสร็จนะครับ ขึ้นหลักก็แล้วก็ ฉีดขุมนะครับ เป็นยา ขุมนะครับ ฉีดแต่ละครั้งก็ ใช้งบประมาณพอสมควรอยู่พี่น้องนะครับ เฉพาะค่า ยาขุมหญ้า นะครับ ชุดหนึ่งก็ มียา ยา ฆ่าใบแคบใบกว้าง นะครับชนิดใบแคบใบแหลมครับเนาะประเภทยาใบแคบ เออหญ้าใบแคบพวกประมาณนี้แหละครับ พวกอะมิทีนพวกนี้แล้วก็ยาฆ่าเขือนะครับพี่น้อง ยาฆ่าเขือ ที่เป็นเครือต่างๆนะครับ มันก็จะตายนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นหญ้าอ้อยเออไปถ้าเป็นอ้อยต่ำๆแบบนี้ครับพี่น้องครับถ้าเป็นอ้อยต่ำๆแบบนี้ที่เพิ่งปลูกเสร็จใหม่ ก็ใช้ยาพง ชื่อสมันพวกอะมีทีนนะครับเนาะแล้วก็ยาฆ่าเขือ นะครับแล้วยามันมีแบบชนิดใบแคบ กับใบกว้างใบกลมใบมนประมาณนี้แหละครับสามอย่างนำกันแต่ถ้าเป็นอ้อยต่ออ้อย ปีสองปีสามไปแล้วนะครับก็จะมี สามสี่ชนิดนำกันนะครับก็คือมีพวก อะมีทีนแล้วก็ ยาใบกว้างนะครับ ฉีดพ่นหลัวได้เลยนะครับพี่น้อง บ่ต้องยานอ้อยมันตายแต่ว่าอันนี้ก็ยาน อ้อยที่ปลูกใหม่ก็ฉีดหลัวได้เลยนะครับบ่ต้องยานอ้อยตายนะครับแต่ถ้าถ้าหากผสมยาดำก็จะมีผลต่ออ้อยแน่นะครับคือคือจะจะทำให้อ้อย อ่า ใบแห้งหรือว่าใบตายลงแต่ว่าใบมัน มันชะงักกันเนาะครับแต่ว่าบ่ตายนะครับ แล้วมื้อหน้าเดี๋ยวสิเอาชื่อยามาให้พี่น้องเบิ่งแล้วกันในการ คุมหญ้าอ้อยแล้วก็ฉีดยาอ้อยนี่นี่เพิ่งฉีดไปเมื่อวานพี่น้องยาใบ เพิ่งเนี่ยโดยเฉพาะพวกที่เป็น หญ้าไมยราบนี่ตายดีครับพี่น้องครับนี่ อ้อยก็บ่มี ผลข้างเคียงยังเลยพี่น้องนี่ ยาใบกว้าง ประเภทเขือก็ยาฆ่าเขือนี่พี่น้องนี่ นะครับเป็นกระปุกเล็กๆดอกเดี๋ยวซื้อซ่ามันเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงนี่ครับพี่น้องเบิ่งหญ้าหยุบดีแต่นายอ้อยอย่างโผล่ขึ้นมาแล้วครับแค่เพิ่งฆ่าไปเมื่อวานนะพี่น้อง นะครับ ส่วนอัตราการผสมหรือว่าการปรุงยาเดี๋ยว มื้อหน้าถ้ามีโอกาสก็สิได้ มา บอกพี่น้อง สำหรับชาวไฮอ้อยฟังอีกทีนึงแล้วกันครับแต่ว่า มันน่าจะตายอยู่แล้วครับพี่น้องครับ นะครับนี่เพิ่งปลูกใหม่แต่ว่าบังเอิญเมื่อนี้ มายามให้มาซื้อเบิ้งนะครับเพราะว่าไปอีกไฮนึงไปส่วนนึงไปเบิ้ง ค่าหญ้าข้าวโพดหลังที่ยอดข้าวโพดใหม่ๆนะครับแต่ว่า ฝนตกแห้งครับพี่น้องครับเบิ้งน้ำท่วมทงท่วมทาเลย นะครับผู้ใดเพิ่นสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็คงจะได้ เฮ็ด นาเย็บเข้าเย็บน้ำแหละครับปีนี้ยอดเข้ายอดน้ำเสร็จครับ เนี่ยครับดำให้ดำนาแล้วครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเป็นฤดูแล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันบางม่องบางบอนนะครับไปบาง บางบางม่องอะนะครับฝนบ่เคยเที่ยวเลยแรง นะครับมันก็ฝนตกบ่ทั่วฟ้าเนาะครับธรรมดาละนะครับ ชีวิต หรือว่าอาชีพเกษตรกรก็ เพียงซี่แหละครับ ถ้าตกมาลายก็ท่วม นะครับพี่น้อง ถ้าบ่ตกแท้ๆก็ เฮ็ดให้พืชผลทางการเกษตรก็ เสียหายนะครับบ่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับพอจะเก็บเกี่ยวผลผลิตมาก็ หน้าหิ้วคิวตอมนะครับ นะครับค่าใช้จ่ายมันต้นทุนการผลิตมันสูงเรื่องปุ๋ยเรื่องยาค่าแรงงานตลอดจนทั้งน้ำมูกน้ำมันนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องโอ้ฝนตกดีแท้ นะครับ ส่วนเรื่องยา ก็ เดี๋ยวนี้ทางบริษัทที่จำหน่ายปุ๋ยจำหน่ายยาก็ ฉลาดอะเนาะครับเนาะ เอ่อเก่งเฮ็ดมาใส่เกษตรกรคักแน่นะครับเมื่อก่อนถ้าเป็นยาชนิด เดียวจบเลยนะครับถ้าฉีดให้ฉีดส่วน แต่ว่าอันนี้ ต้องมีแยกประเภท ขนาดใบแบบ กว้างใบแคบใบ แหลมอย่างประมาณเนี้ยถ้าเป็นยาฆ่าเขือก็อีกชนิดหนึ่งเป็นยาเผาไหม้หรือว่ายาดำก็อีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นยาดูดซึมก็อีกชนิดมีหลายชนิดแบบดีแบบบ่ดีนะครับพี่น้องเนาะเอ่อ เพราะฉะนั้นชาวไร่หรือว่าพี่น้องเกษตรกรก็ เป็นงานหนักพอสมควรนะครับแต่ถ้า พืชผลทางการเกษตรได้ผลผลิตดี ราคาดีก็ คงจะได้ลืมหูลืมตาอ้าปากกันได้ละครับแต่นี่ก็พออยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไปเรื่อยๆนะครับชีวิตเกษตรเกษตรกรนะครับ บางทีพระพล มันมันกฎของอุปสงค์อุปทาน มันโบ โบ balance กันนะครับพี่น้อง มันบ่ balance กันนะครับถ้าปีใดผลผลิตได้ดีฝนฟ้าดีเป็นใจ นะครับแต่ว่า ราคามันก็ พอ บ่ค่อยดีนะครับหมายความว่าก็คือผลผลิตทางการเกษตรมันออกลายมันก็ล้นตลาด นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องกฎของอุปสงค์อุปทานเพิ่นนะครับ ว่าได้เซต เศรษฐศาสตร์จุลภาคมหภาคก็ว่าไปนะครับถ้าปีใด ฝนฟ้าบ่ค่อยดีหรือว่าเรื่องการวางระบบน้ำบ่ค่อยดี ผลผลิตทางการเกษตรก็ ได้น้อยในเมื่อได้น้อย นะครับ ได้น้อย ราคามันก็ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับราคามันก็จะดีนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพเกษตรกรของ คนไทยนะครับก็จะเจอปัญหาพวกนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ เรื่องรัฐบาลเพิ่นก็ พอเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่ ก็เปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนนโยบายใหม่เรื่อยๆนะครับ บาง รัฐบาลบางคณะบาง พรรคการเมืองก็ จะมี โครงการประกันรายได้นะครับ บางรัฐบาลบางคณะก็จะ เสนอนโยบายในการ แทรกแซง นะครับ นะครับ แทรกแซงทางการตลาดหมายความว่า ต้องเปลี่ยน นโยบายใหม่ๆเรื่อยๆนะครับมันบ่ต่อเนื่องของ ของภาคการเกษตรเฮานะครับพี่น้องครับเนาะว่าพูดถึงเรื่องรัฐบาลนะครับนอกจากนั้นก็ยังต้องสั่ง ต้องนำเข้า วัสดุสารเคมีจากต่างประเทศพึ่งพานำเข้านะครับเรื่องปุ๋ยเรื่องสารเคมีต่างๆล่ะครับเพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้น พี่น้องเกษตรกรไทยเราก็ ต้อง เอ่อ ทนหรือว่าต้องรับภาระบางอันบางอย่างนะครับ ในเรื่องการเกษตร อย่างนี้เป็นประจำแล้วครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้พี่น้อง นะครับ เกษตรกรนะครับเด้อนะครับทำให้ทำส่วนก็ได้ นะครับหลายผู้หลายคนก็อาจจะหันไป เอ่อ เฮ็ด เกษตร แบบ ผสมผสานนะครับ หรือว่า เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ว่าแต่ว่า ต้องเรื่องพวกนั้นมันก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเนาะครับเนาะผสมผสานหลายอันหลายอย่าง แต่ว่าก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับ แต่ว่าภาคการเกษตรระบบครัวเรือนชาวไร่ชาวนาที่บ่มีทุนปัจจัยการผลิตน้อยๆอย่างซี่ก็โอ้ลำบากพอสมควรอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับอ่ะเป็นกำลังอกกำลังใจให้พี่น้องแล้วกัน คิดว่ามือหนึ่งวันหนึ่งนะครับ น่าจะลืมหูลืมตาอ้าปากได้สำหรับ พี่น้อง ประชาชนเกษตรกรชาวไทยนะครับ ก็ยังดีกว่า หลายบ้านหลายเมืองข้างบ้านข้างเหือนเฮาก็คือหมายความว่าต่างประเทศนะเพื่อนบ้านนะครับหลายประเทศกับเพิ่น ขี้ลายกว่าเฮาก็มีหรอกครับพี่น้องครับนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็เปิดเทอมใหม่ๆ นะครับ ลูกเต้า นะครับ ไปลงลอกโรงเรียนก็ต้อง มีค่าใช้จ่ายพอสมควรนะครับ ในเรื่องอุปกรณ์การศึกษาตลอดจน ค่าทงค่าเทอมนะครับ ซื้อการเรียนการสอนเสื้อผ้าหน้าแผลกระแพงไปเมื่อส่วนสุยางนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้นะครับ มายามให้ยามส่วน มายามเบิ้งให้เบิ้งนานะครับ ก็ดีใจอยู่ชุ่มชื้นนะครับ ฝนตกก็เลยมาเปียงน้ำออกจากไห้อ้อยน้ำท่วมนะครับบังเอิญ ฝนมันร้อนมามันก็เลยระบายบ่ทันนะครับ พี่น้อง อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้แล้วกันเข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยแน่นะครับ กดติดตามให้นำนะครับ สำหรับแฟนเพจกมิตรชัยโสภรักษ์นะครับ ถ้าเป็น ช่อง YouTube กับผู้ใหญ่มิตรเนาะครับเนาะก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับไห้กับส่วนกับไห้กับนานี่แหละเรื่อยๆนะครับแล้วแต่โอกาสเหมาะสมสิมาฝากพี่ฝากน้องสำหรับครอบคุณทั้งหลายสำหรับ ผู้ติดตามนะครับ ส่วนตัว ยุกยาต่างๆนะครับ หลายผู้หลายคนก็ติด เบิ่งสามารถ เบิ่งในช่อง YouTube ต่างๆ ที่เพิ่นแนะนำไว้แล้วกันเมื่อนี้ก็มาเบิ่งไห้เบิ่งส่วนอ้อยได้กินทึกน้ำได้กินปุ๋ยก็งามพอสมควรนะครับฝากไว้สำนี้ครับสวัสดีครับ